ถ่ายคลิปยกขึ้นสูงๆ <laughs> ใส่แล้วว่า <laughs> ว่ากันเคยจริงๆเนี่ยใส่แดงกินแล้ว ก่อนสัล
អត់ ទៅហូប
ก่อนสัลกีตจับจิงเร็ดกินน้ำเคลียกีเธอแจงแจกกีทา ร้องเพลงไทยไม่ได้เขามาจากพม่ามาจากคนงานจากพม่าร้องเพลงไทยไม่ได้
អូ ទៅเรื่อยกันเนาะ
จื้อลังจื้อจาก มัวรา จื้อจื้อจากมัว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  โอ้นี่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  เคยเลยนะเคยยืงให้นี่ นี่ นี่ ลมมันพัด มันร่วงมาเต็มเลยนี่ เลยนะนี่ท่อง <laughs> เออเอออู้จืดเจอเยอะแยะไปหมดเลย ไอ้ภาษาไทยก็ว่าเยอะแยะภาษาเขมรกีไทยจืดเจอใหญ่ นู่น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 
ไอ้จ้องแบบเนาะ
เมื่อวานนี่อู้ดะ
โอ้
เพียบเลยเพียบเลย ไม่ต้องเก็บเลยโอ้ยมันร่วงเยอะแยะเลยนี่ นี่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 
น่ะ เอาหอย
นี่ นี่มามามาเฮ้ยจะแกอย่าเพิ่งกิน <laughs> โอ้เพียบเลย ดูดิดูดิดูดิ แม่ไม่ต้องไอ้นั่นเลย จืดเจอกเลย โอ้ยบานลัง
เออบางก็งวยงวย
เออแผนกเกียร์ตาเกิดหน่วยเตียด
เออ
นี่นี่นี่
เอา
นี่ นี่ตรงนี้อีกสองนี่นี่ตรงนี้อีกสองโอ้ยจมจะแก
นี่แต่หนักตายนู่นมันมีใจได้ที่นู่น
โอ้ยดูยายยายวัย85นะคะเนี่ยเก็บอะไรนะ
มาเอาไว้
เสาวรส
หมดเลย
ชบชบนี่กระเตียด เออ อู้คุ้มคุ้มมากเลย คุ้มมาก <laughs> นี่
มา
ปาดจื้อ เออเลย